Hello, hello, good afternoon, ladies and gentlemen. Today I would like to present introduce myself. Are you ready? Let's go. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chomthisa Inaksorn อุปนิสัยส่วนตัวเป็นคนร่าเริงแจ่มใสเข้ากับผู้คนได้ง่าย ที่สำคัญเป็นคนรักเด็กค่ะ เหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาต่อคณะศึกษาศาสตร์เอกการศึกษาปฐมวัย เนื่องจากดิฉันเป็นคนที่มีความชอบในอาชีพครูมาตั้งแต่เด็กค่ะ และนอกจากนั้นดิฉันเป็นพี่คนโต มีบทบาทหน้าที่ช่วยเหลือครอบครัวในการดูแลเด็กๆ ซึ่งหมายถึงการทำกิจกรรมร้องเล่นเต้นรำระบายสี รวมไปถึงการอาบน้ำแต่งตัวและเล่านิทานกล่อมเด็กค่ะ และนอกจากนั้นดิฉันได้รับโอกาสไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จึงทำให้ดิฉันได้เจอกับเด็กๆหลากหลายครอบครัวหลากหลายพฤติกรรมมากๆ จึงทำให้ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันพร้อมและรักในอาชีพคุณครูปฐมวัย ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนใจตั้งแต่นั้นมาค่ะ หวังว่ามหาวิทยาลัยทักษิณจะเล็งเห็นถึงความตั้งใจของดิฉัน และให้โอกาสดิฉันจะเป็นบุคคลที่พร้อมพัฒนาต่อไป ขอบคุณค่ะ